อุวดี สี วิเชียร รูปรองเนื้อเนียน นวลน้อง พระโรมเรา เฝ้าประคอง กันอยู่ในห้อง โอโถ แม่มาดี ฝีเท้าดี
ข้างโน้นอีกข้าง
คืนนี้ขอขี่สักสองเที่ยว
จะไหวเหรอ
โอ้แม่มาเปรียวมาแรง สนุกตอนแสง ทางโค้ง เมื่อคืนเธอขี่ไปตั้งสองเที่ยว ยังรู้สึกเสียว สิโคร
พูดอะไรก็ไม่รู้เจ้าพี่เนี่ย
ง ทำไมอ่ะ
เขาอายอ่ะ